ดีค่ะ สวัสดีลูกดวงทุกท่านที่น่ารักนะคะ คิดถึงลูกดวงทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayanisa Tarot นะคะ ช่วงที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ กลับมาพบกันช่วงใหม่นะคะ Tarot of the Day นะคะ การทำนายดวงรายวันนะคะ เรามาดูซิว่าวันนี้นะคะ มีพลังงาน energy อะไรบ้าง คุณจะพบเจอกับอะไรบ้างคะ Six of Pentacles นะคะ มีการ วันนี้นะมีการenergy ก็ค่อนข้าง จะเป็นในแนวทางที่ดีนะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะไปทำบุญนะคะ มีบางคน plan ที่จะไปทำบุญนะ หลังจากที่มาดูคลิปนี้ หรือว่าคิดก่อนหน้านั้นแล้วว่าอยากจะไปทำบุญ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงออกพรรษาเนาะ ก็มีการทำบุญ มีการทำกฐินอะไรกันอย่างนี้นะ บางคนมี plan ที่จะไปทำบุญใหญ่นะคะ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาอ่ะ First Chakra นะคะ โอเค ในหลาย ๆ ท่านนะคะ บางคนมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราถูกแรงดึงดูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเชิงของ sexual ค่อนข้างมากนะคะ บางคนรู้สึก intense ลึกซึ้งกับคนที่กำลังรู้สึกด้วยและรู้สึกว่าไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยนะคะ เราก็เลยมีรู้สึกว่าเอาไปทำบุญดีกว่า รู้สึกเหมือนไปปลดปล่อยความรู้สึกตัวเองดีกว่า ไม่อยากจะไป intense ลึกซึ้งกับเรื่องทางเพศมากหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนอาจจะรู้สึกเหมือน intense เหมือน deep เหมือนค่อนข้างรู้สึก มีความรู้สึกให้กับคนคนนึงค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ชอบความรู้สึกนี้นะคะ เราก็เลยไปทำบุญนะคะ โอเค Five of Abundance. There are times when everyone needs a hand. Your angels want you to know that you needn't go through your current challenge alone. Accept the help of those around you. The situations you are experiencing is temporary. This may not be the right time to become self-employed. Be patient. อย่าเพิ่งคิดลาออกจากงานนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการที่จะลาออกหรือไปตั้งกิจการอะไรใหม่ ๆนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ให้ขอความช่วยเหลือจากคนที่เรารู้จักนะคะ ซึ่งเป็นคนรู้จักที่เป็นคนรู้จักเราจริง ๆนะคะ โอเค แล้วก็บางคนถ้าไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ลองสวดมนต์เจริญภาวนาในช่วงนี้ดูนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาจะดลบันดาลให้คุณพบเจอช่องทางดีๆนะคะ แต่ว่าถ้าคุณ plan ที่จะลาออกในอนาคตมีเกณฑ์นะคะ แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งลาออกนะคะ โอเค น่าจะครบถ้วนนะคะ Tarot of the Day วันนี้เราไปเข้าสู่หัวข้อกันเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayaniss tarot 89 นะคะ ลูกดวงที่น่ารักทุกท่าน นะคะ เข้าสู่ การพยากรณ์ดูดวงกันอีกแล้วนะคะ ช่องที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่แซบอีกแล้วเหมือนกันนะคะ สาคิดว่าแซบนะหัวข้อนี้ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ เขาคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นี้เนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะโอเค คราวนี้นะคะ เรา สับไพ่สดกันอีกแล้วนะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร ขอครูบาอาจารย์นะคะ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชานี้ให้แก่สานะคะ ช่วยทำให้การดูดวงพยากรณ์ในครั้งนี้มีความแม่นยำนะคะ กับลูกดวงทุกท่านด้วยนะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร ใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะ ลุ้นไพ่ไปด้วยกันนะ ที่สาสับให้เห็นสดๆเนี่ย เพราะว่าอยากให้เห็นนะว่าเป็นการพยากรณ์แบบสดจริงๆ เราไม่มีการเตรียมสคริปต์เลยนะคะ คือสาอ่านไพ่แบบสดจริงๆเลยนะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอด LINE ID กันเข้ามาได้เป็น LINE ID ส่วนตัวสาเลยนะคะ เพื่อที่จะทักเข้ามาจองคิวนะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร ขอไปเลยค่ะ ไม่เราไปเลยค่ะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร โอเคค่ะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรโอ้ยหมดเลยเขามองคุณเป็นคนอย่างไรคะ โอเคค่ะ เหมือนเดิมค่ะทำสมาธินะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะ มาหนึ่งกองแล้วเราไปดูกันค่ะว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาเขานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayaniss tarot 89 นะคะ ทุกท่าน ช่องนี้เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตค่ะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่มีชื่อว่าเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ คนที่เลือกแหวนนินเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไร Envy Happy Family ก่อนอื่นนะเขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีฐานะที่บ้านมีครอบครัวที่มีความสุขนะคะเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองเป็นคนที่มีความสุขกับคนรอบข้างแต่ติด นิดนึงคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบน้อยอกน้อยใจในตัวเองนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบ เหมือนกับว่าแข่งขันกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยชื่นชมตัวเองเท่าไหร่คุณอาจจะมีเรื่องของ self esteem ค่อนข้างน้อยคือคุณจะไม่ค่อยพึงพอใจในตัวของคุณเองเท่าไหร่นะคะนี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรอีกคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์นิดนึงคนที่เข้ามาดูอาจจะเป็นคนราศีกุมตุลมิถุนก็เป็นไปได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนก็เป็นคนชัดเจนดุดันนะเป็นคนที่ชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจในตัวเองด้วยพอสมควรเลยนะคะ เป็นคนทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักแต่เขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเมินเฉยในความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของตัวเองคือไม่ไปโฟกัสความรู้สึก เล็กๆน้อยๆอ่ะอย่างเช่นไม่ค่อยใส่ใจกับความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นว่าความรู้สึกน้อยอกน้อยใจ คนอื่นคือคุณจะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะโฟกัสไปในเรื่องใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะคะหรือเอาง่ายบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าคุณดูเป็นคนเจ้าชู้ด้วยก็ได้นะ แต่เขารู้ว่าคุณเป็นคนแบบแค่เจ้าชู้ขี้เล่นแต่ไม่ได้เจ้าชู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่ Temperance ด้วยเป็นคนที่ ต้องการความสำเร็จในชีวิตนะคะต้องการความสำเร็จในชีวิตเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบทุกอย่างนะคะเป็นคนที่จะทำอะไรเนี่ยคิดให้ดีก่อนคิดถี่ถ้วนก่อนก่อนที่จะลงมือทำคือ อาจจะไม่ใช่คุณจริงๆก็ได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่เขามองคุณเข้ามาอีกทีนึงนะแล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ทำโปรเจกต์อะไรสำเร็จได้เร็วคุณเป็นคนเก่งเป็นคนขยันคือคิดจะทำอะไรก็สำเร็จเร็วและเป็นคนที่มีวาทศิลป์ค่อนข้างมากเป็นคนที่พูดเก่งนะคะเป็นคนที่พูดโน้มน้าวคนได้เก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่มองคนออกด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็เป็นคนที่เซนซิทีฟในใจลึกๆเหมือนกันนะคะคราวนี้เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงอีกคะ Six of Cups คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีเพื่อนน้อยนะคะแต่ว่าถ้ามีเพื่อนเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะคบ แบบ จริงจังลึกซึ้งนะแล้วก็เลือกที่จะมองข้ามส่วนที่ไม่ดีของเพื่อนๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆเป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างนะคะเป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบยึดติดกับความทรงจำเก่าๆในอดีตเป็นคนที่ไม่ลืมแผลเป็นในอดีตด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่ ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันซิว่า แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อคะ Hierophant นะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ช้าๆนะคะ แต่จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะ Tower Moment เกิดขึ้นนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นฉับพลันหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวขอไพ่ประกอบข้างๆนิดนึง โอเค Page of Wands นะคะ มีการเดินทางไปหากันนะคะ โอ้ Page of Swords Two of Wands อ๋อ คู่นี้นะคะ คือจริงๆแล้วคู่ของคุณเนี่ยเป็นคู่ที่ มีผู้ใหญ่รับรู้ในความสัมพันธ์นี้เป็นไม่ได้นะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วว่ากำลังดูใจกับคนคนนี้อยู่ แต่มันมี Tower Moment เกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยคุณตัดสินใจเด็ดขาดที่จะไม่เดินต่อกับคนคนนี้แล้ว คุณมีการตัดสินใจเด็ดขาดที่คุณจะไม่เดินต่อกับคนคนนี้แล้ว เพราะอะไร เพราะเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ คือเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่คุณในช่วงนี้ เขาอาจจะแบบมามาหายหายทำตัวแบบ ไม่ค่อยโอเคกับคุณ แล้วคุณก็มาคิดได้แล้วว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณต้องการคนรักแบบไหน คุณต้องการคนรักที่ไม่ใช่พฤติกรรมแบบที่เขาเป็นอยู่ คุณไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วคุณก็มีการตัดสินใจด้วยตัวคุณเองแล้วนะ คุณมีการตัดสินใจเด็ดขาดด้วยตัวคุณเองแล้วว่า คุณจะกลับมารักตัวเอง คุณจะเอาสิ่งที่คุณเคยมอบให้เขาเนี่ยกลับคืนมา สิ่งที่คุณเคยให้เขาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเวลานะคะ เวลาส่วนตัวที่มีค่าของคุณเนี่ย คุณอาจจะดึงกลับมาเพื่ออยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าเห็นตรงนี้ก็คือ Queen of Swords ตรงคนนี้เนี่ย คือดึงทุกอย่างกลับมาแล้วนะ แล้วมันมีความเป็นไปได้สูงนะว่าพอคุณรู้สึกอย่างนี้ปุ๊บ มันจะมีการเดินทางมาพบเจอกันนะคะ โดยที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้กำหนดมาแล้วนะคะ คือมันจะแบบ มันจะมีอารมณ์ที่ชักเข้าชักออก ชักเข้าชักออก พอคุณจะตัดสินใจจะไม่เอาแล้วเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณอย่างกระทันหัน หรือไม่งั้นก็คุณเนี่ยบังเอิญได้ไปเดินทางไปพบกับเขาอย่างกระทันหัน แล้วมันก็มีการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นี้ใหม่กันอีกครั้งนะคะ โอเค คราวนี้มาดูหน่อยนะคะ เราจะใช้ Emoji Box ทำนายกันว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างคะ Miss you sad เขาคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาไม่โทร เขารู้สึกถึงคุณ แล้วเขาก็รู้สึกเหงาด้วย Complicated เขารู้สึกสับสน เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสับสน มันซับซ้อนนะคะ เขาไม่รู้จะทำตัวยังไง เขาทำตัวไม่ถูกไม่เป็นแล้ว In love แต่ใจเขารู้ดีว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขารักคุณนะคะ แต่เขาเลือกที่จะนิ่งและไม่ทำอะไร อ่ะ ไม่เป็นไร รอจังหวะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะมีไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เขาจัดการนะคะ โอเค น่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกแหวนน้ำผึ้งนะคะ หรือกองที่2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayaniss tarot89 ช่องที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิตนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อแซ่บๆ ที่มีชื่อว่าเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ เขามองนะคะ อาจจะไม่ใช่ตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ไงก็ลองเขียนคอมเมนต์กันมา The Temple Part เขามองว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระ ซิกจักรานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนแบบ มีจิตสัมผัส มีเซนส์สัมผัส ประมาณนั้น เขามองว่าคุณเนี่ยหนึ่งเป็นคนดีสีสังคม เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะคะ เขามองว่าทุกครั้งที่เขาคุยกับคุณ เขารู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense มีเซนส์สัมผัส อาจจะเป็นคนที่รู้ทันเขาก็ได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ คุณจะดักทางตลอดเลยนะ อ่ะ Devil นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดล้ำลึกมากนะคะKnight of Swords นะคะ Knight of Pentacles นะคะ Queen of Air เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ วางตัวเป็นนะคะเขามองว่าแต่เขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่า ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต คุณเป็นคนเทาคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนกับในอดีตเนี่ยคุณเคยทำอะไร เหมือนคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างสูง และคุณก็ไม่ชอบตัดสินใจใคร ไม่ชอบตัดสินใคร จากภายนอกนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างใจกว้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ชัดเจน แต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นคนที่ เหมือนคุณรู้ทันคนทุกๆเรื่องอะ่ะ แล้วก็คุณเหมือนกับว่า เป็นคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะค่อนข้างมาก แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนขยัน ขยันหาเงินหาทองนะ เป็นคนที่ขยันขยันขยันมากๆ เป็นคนที่ อดทนทำมาหากินเก่งเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองด้วยนะคะคือเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคนอื่นมากนักนะคะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนถ้าเท่าที่สัมผัส energy ก็คือคุณเนี่ย ข้างนอกอาจจะดูเป็นคนดุดันนิดนึงแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นคนธรรมะธรรมโมข้างนอกอาจจะดูร้ายๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเป็นคนใจดีเป็นคนจิตใจดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะรู้จักคุณก็คือคนที่จะต้องเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วจะรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณไม่ใช่คนที่ดุอย่างที่คิดอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้เนี่ยข้างนอกคุณอาจจะดูเป็นคนแบบดุดุเป็นคนแบบ จริงจังจริงจังเป็นคนแบบ น่าจะเป็นคนที่เกิดราศีสิงห์เมษธนูอะไรประมาณนี้หรือกุมตุลมิถุนก็ได้นะคือพูดจาตรงไปตรงมาชัดเจนอะไรเงี้ยจนคนกลัวเป็นคนดูมีอำนาจบารมีอะไรอย่างนี้นะคะคราวนี้มาดูกันซิว่าแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นไงต่อคะในช่วงนี้ Four of Cups คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาอะไรกันเนาะแล้วก็ หรือว่าคุณอาจจะเพิ่งปฏิเสธเขาหรือเขาอาจจะเพิ่งปฏิเสธคุณมาก็เป็นไปได้นะ โอเค Eight of Air ความสัมพันธ์อึดอัดนะคะความสัมพันธ์อึดอัดอยู่ในสถานะที่ น่าจะโดนปฏิเสธมาแล้วอ่ะน่าจะเป็นคุณหรือเปล่าคะที่โดนปฏิเสธเขามาแล้ว นะคะคุณก็เลยรู้สึกแบบ อึดอัดไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ แต่คุณก็อยากจะเป็นเพื่อนเนี่ยคุณรู้สึกผิดหวังนะคะผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณน่าจะอกหักจากเขานั่นแหละเขาอาจจะทำอะไรเพื่อปฏิเสธคุณมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ Three of Wands อยู่กันไกลด้วยนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะคะมี King of Swords นะคะน่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ถูกปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วนะเพราะมีไพ่ขึ้นเยอะมากคือคุณนั่นแหละโดนปฏิเสธไปนะคะคุณโดนปฏิเสธไปแล้วก็มันเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ไกลกันนะแล้วก็ คุณน่าจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงเป็นคนขี้น้อยอกน้อยใจเป็นคนที่แบบว่า เขามองว่าคุณพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าแบบเด็กเกินไปสำหรับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมี King of Swords คือเขาค่อนข้างชัดเจนมากนะคุณน่าจะดีลกับคนที่เกิดราศีมิถุนหรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์จะเป็นไงต่ออีกนะคะ เนี่ยมันมีการจบกันไปอะค่ะในความสัมพันธ์นี้คือคุณก็เลือกที่จะเดินออกมาแล้วล่ะเขาก็เลือกที่จะเดินออกมาเหมือนกันนะคะ คือมันจบกันไปแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ The Magician นะคะ โอเค ต่างคนต่างเงียบไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่มันก็มีแนวโน้มนะว่าเงียบๆกันไปก่อน เพราะว่าสารู้สึกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะมีการได้ reunion ใหม่ แต่อาจจะอยู่ใน stage ที่ว่าเป็นอะไรดีอะขอไพ่สรุปหน่อย การกลับมาในครั้งนี้จะได้เป็นอะไรกันคะ อ่ะมีโอกาสมีเกณฑ์สูงนะว่าอาจจะได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ แต่มันใช้ระยะเวลาไงคะ เพราะสุดท้ายมี 6 ไม้เท้า 6 ไม้เท้าในที่นี้คือ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้กลับมาคบมาพูดมาคุยกันใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้กลับมาเป็นเพื่อน หรือถ้าไม่เป็นเพื่อนก็อาจจะอยู่ในสถานะที่ สามารถเป็นแฟนกันได้นะคะ โอเค คราวนี้มาดูกันหน่อยสิว่า เขามีความรู้สึกให้กับคุณยังไงบ้างคะ เขามีความรู้สึกให้กับคุณยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะใช้ emoji box กันนะคะ emoji box อันนี้เป็นไพ่ความรู้สึกที่สา create ขึ้นมาเองนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงคะตอนนี้ Just act like I love you but actually no นะคะ คือเป็นไปได้อย่างนี้ สาขอแปลความหมายว่าอย่างนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาชอบคุณแต่เขาทำเป็นเหมือนไม่ชอบคุณนะคะ หรือที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณอยู่แล้ว แต่ว่าเขาจำเป็นต้องทำเหมือนชอบคุณ เพราะว่าเขากลัวคุณจะเสียใจเป็นไปได้2กรณีเลยนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอีกคะ I'm crying นั้นแสดงว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเขาเพิ่งมารู้ตัวเองว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน เพราะตอนนี้เขารู้สึกเสียใจนะ เขารู้สึกร้องไห้ รู้สึกเสียใจที่คุณหายไปจากชีวิตเขาเหมือนกันอะ Wish you the best เขาก็เหมือนจะปลงในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ แล้วเขาก็อวยพรขอให้คุณได้ดี ขอให้คุณโชคดีเหมือนกัน เขาก็ยังอยากจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณอยู่นะคะ อ่ะเป็นไปได้ว่าเขาก็ชอบคุณแหละ แต่ว่าเขาก็ทำเป็นเหมือนไม่ชอบอะเนาะ เพราะคงมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ น่าจะครบถ้วน ขอให้คุณโชคดีนะคะ กองที่ 2 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปของสาด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chayanisa tarot89 นะคะ ช่องที่เป็นการพยากรณ์ดูดวงด้วยปัญญาลิขิต วันนี้เรามากันในหัวข้อที่แซ่บพอสมควรที่มีชื่อว่าเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาเขา เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลอง feedback กันมานะคะ Third Chakra นะคะ Financial constraint เขามองว่า คุณเป็นคนที่ ขยันทำงาน ขยันทำงาน เขามองว่าคุณทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่รัก แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่จัดการบริหารชีวิตตนเองได้ดีมาก คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แต่คุณเป็นคนถ่อมตัวนะคะ คือข้างนอกเนี่ยคุณดูเป็นคนเก่งเลยแหละ แล้วคุณก็ดูเป็นคนขยันทำมาหากินค่อนข้างมาก คุณเป็นคนที่ ขยันทำงานในเรื่องของเงินน่ะ เป็นคนขยันทำงาน หาเงินไม่หยุดหย่อนนะคะ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนที่โฟกัสแต่เรื่องเงินทองด้วยนะ โฟกัสเรื่องของตัวเองและเรื่องเงินทองค่อนข้างมากนะคะ เขามองว่าอย่างนี้นะคะ เขามองอย่างนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนจริงจังกับชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างเครียด เป็นคนเครียดมากๆนะคะ เป็นคนที่เครียดตลอดเวลาอะไรอย่างนี้อ่ะ Empress นะคะ Empress คุณเป็นคนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองอับจนนะคะ เนี่ยคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง ขยันทำงาน ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่อยากจะมีชีวิตหน้าที่การงานที่ดี เขามองว่าคุณเนี่ย มีความสามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ในอนาคต แต่ตอนนี้เนี่ยเขามองว่าคุณค่อนข้างเครียดกับเรื่องของการงานการเงินพอสมควร แต่เขารู้ว่าคุณมีความรู้ความสามารถค่อนข้างมาก บางกรณีเขามองว่าคุณเนี่ย ดูเป็นพ่อ ของลูกเขาได้ หรือดูเป็นแม่ของลูกเขาได้ คือมีความเหมาะสมที่จะมาเป็นภรรยาหรือสามีของเขานะคะ เขามองว่าคุณเป็น messenger of earth คือเหมือนกับเป็นคนที่ ถึงแม้ว่าวันนี้คุณยังไม่ได้มีอะไรมาก แต่เขาก็มองว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะสำเร็จแน่นอน คุณค่อนข้างเป็นคนที่ทะมัดทะแมง เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี เป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพตัวเองดี แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ดูเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือคนอื่นตลอด มีน้ำใจกับคนอื่นตลอด หวังดี รักและหวังดีกับคนอื่นตลอด มีความเป็นเหมือนกับว่า ไม่ค่อยคิดร้ายกับใครอ่ะ จนบางทีแบบโดนเอาเปรียบแล้วก็มาคิดมากเครียดมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตในสายตาของเขานะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่า คุณเป็นคนเข้มแข็งเลยแหละ แล้วก็เป็นคนที่ดีอ่ะในสายตาของเขานะคะ คราวนี้มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ Queen of Wands นะคะ คนที่เข้ามาดูไพ่คุณน่าจะเกิดในราศีธาตุไฟหรือเปล่าคะ เมษสิงห์ธนูเป็นไปได้ Page of Cups นะคะ มีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่คนหนึ่งอยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ซึ่ง น่าจะมีคนหนึ่งเนี่ย Nine of Earth นะคะ น่าจะมีคนหนึ่งที่อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เพราะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ไม่ได้รับความชัดเจนนะคะ ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย คุณน่าจะใช้เซนส์ของตัวเองอะในการนำพาความรู้สึกของตัวเองในครั้งนี้ละ คือถ้าคุณรู้สึกว่า คุณค่อนข้างมีเซนส์อะคุณเหมือนคุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ยจากที่ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะชัดเจน เพราะมี Two of Cups คือมันเป็นสัญญาณของคนที่จะเป็นคู่กันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไง เพราะมันมี Nine of Earth Nine of Earth คือคนที่ไม่สนใจเรื่องความรักเลย แต่ว่ามีพร้อม เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงว่าช่วงนี้มันจะมีอยู่ 2 เกณฑ์คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ คุณจะไม่คาดหวังอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะกลับมาอยู่กับตัวคุณเอง และคุณจะชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากๆ แต่มันก็มีเกณฑ์ว่าเมื่อคุณรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เขากลับ จะอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เพื่อมา take action ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ยโอเคถึงแม้มันจะมีทิฐิอะไรต่อกันก็แล้วแต่แต่เขาก็รู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถปล่อยคุณไปได้นะคะ ตอนนี้เขาได้แต่กังวลกลัวนะวิตกกังวลมากๆนะนอนก่ายหน้าผากเลยนอนไม่ค่อยหลับด้วยแหละเพราะว่าคุณอาจจะไม่คุยกับเขาอะนะคะคุณอาจจะไม่คุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีทิฐิอีโก้สูงไงคือเขาไม่อยากจะถูกปฏิเสธนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะกลับเข้ามาเขาจะต้องแน่ใจว่าคุณจะไม่ปฏิเสธเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะเนี่ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนเพราะคุณคือสิ่งที่มีค่า สำหรับชีวิตเขาและเขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนนะคะแต่เขาอาจจะกลับเข้ามาในสถานะของความเป็นเพื่อนที่คิดไม่ซื่อนะเพราะว่ามีความรักให้กับคุณไง นะคะแต่เข้ามาเนียนเป็นเพื่อนอีกละคือไม่รู้จะหาเรื่องคุยอะไรกับคุณแล้วเนาะเพราะว่าคุณก็เหมือนกับแบบรู้ทันไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะเรามาดูกันซิว่าปักนี้นะคะหรือช่วงนี้เนี่ยที่เขาอาจจะเงียบหายจากคุณไปนะคิดว่าเขาน่าจะเงียบหายจากคุณไปนะ หรืออาจจะเดี๋ยวเขาก็โทรมาแหละ เขา รู้สึกอะไรกับคุณบ้างนะคะ Happy คูณ10เขามีความสุขดีช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่กับเพื่อนกับฝูงเขาเนาะ เขาอาจจะไปใช้ชีวิตกับตัวเอง ไปกินชีวจิตออกกำลังกายทำงานบ้างงานอย่างสุดๆ แล้วเขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้แล้ว Can I call you เขาอยากจะโทรหาคุณใจแทบขาดแล้วนะคะ แต่ทำไมไม่โทรล่ะเนาะ คิดถึงก็โทรมาแค่นั้นเองนะ ใช่ไหม FC ของสาก็แบบก็โทรมาสิ ไม่ได้เป็นนางมารซะหน่อย I'm แบตหมด โอเค เขาบอก I'm crying นะ คือถ้าบวกกันแล้วเนี่ย คือเขาเอาเป็นว่าเขาแกล้งทำเป็นมีความสุขนะ เขาหน้าชื่นอกตรง ข้างนอกเขาทำดูเหมือน happy ดี ถ้าเขาโทรมาหาคุณเขาก็จะบอกว่าชีวิตเขาดีเขา happy เขาไปนู่นไปนี่มาดู happy หลานๆมากแต่จริงๆแล้ว เขาอยากจะโทรหาคุณใจจะขาดลองดูนะ วันนี้ถ้าเขาไม่โทรมาพรุ่งนี้เขาโทรมาหาคุณแน่นอน เชื่อสาเพราะเขาทนไม่ไหว I'm crying เขากลับไปร้องไห้ทุกๆวันเลยนะ เขาคิดถึงคุณมากอะให้อีกสองเพื่อเพิ่มความฟิน รู้สึกว่าเขาอยากจะบอกอะไรมากกว่านี้ ฮ่าฮ่า I have gig หมายความว่ายังไงเนี่ย เปิดให้เลย หมายความว่าไง มีจริงเปล่าเนี่ย อ้าว มีจริงๆด้วย เขาแอบไปคุยกับคนอื่นมา บางคนถึงขั้นไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งได้เลยนะ เท่าที่สารู้สึก แต่มันไม่เติมเต็มไง มันเป็นความรักฉาบฉวย แต่ก็ไม่แน่นะ คุณสังเกตดีๆ เขากลับมาครั้งนี้อ่ะเขาอาจจะมีจริงๆก็ได้ ถ้ามีคุณก็ไม่ต้องไปต่อแล้วนะ เลิกไปเลยเนาะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกอยู่ ไม่ใช่ว่าเราไปจมอยู่กับเขานะคะ ถ้าเขามีจริงๆก็เลิกไปเลยนะ จับให้ได้แล้วกันเนาะ อ่ะ มีอีกอะไรอีก in love in love กับใครคะเนี่ย in love กับใคร The Sun โอ้ใครอะ คนใหม่ อะ คนคนนี้คบซ้อนละ นะ พอเลยลูกดวง ไม่ต้องไปคบเขาแล้วนะ เขากลับมาก็ปล่อยเขาไปเลยนะ <laughs> เขาคบซ้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ย เท่าที่ดู energy เขาน่าจะแอบมีคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรา move on ค่ะ move forward ค่ะ อย่ากลับไปหาเขาเลยค่ะ ลูกดวงของสาทุกคนสวยเลือกได้ โอเคค่ะรอเลือกได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะเอาไว้เราคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาด้วย แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาด้วยนะคะ วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ